สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของไพ่ Three of Cups นะผมดูไพ่3ถ้วยใบนี้นี่เองไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับผู้หญิง3คนเนี่ยเขายืนอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนกับต่างฝ่ายต่างแบบ มีความสุขนะครับผมโดยที่เหมือนกับว่ามันเป็นความสุขที่ อีกฝ่ายนึงเนี่ยนะครับผมมันเหมือนกับการที่มีความสุขก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของคน3คนนะเพราะฉะนั้นไพ่3ถ้วยใบนี้ได้บอกว่าเห็นไหมครับผมว่ามันมีมือของผู้หญิงคนกลางเนี่ยที่เหมือนกับผลักผู้หญิงคนใส่ชุดสีขาวเนี่ยออกไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับชาวราศีเมถุนหลายท่านที่เหมือนกับเราอยู่เคียงข้างเขามาตลอดอะแต่วันนี้เมื่อมีอีกคนนึงเข้ามาเขากลับผลักไสเราออกไปหรือว่าเหมือนกับพยายามผลักเราออกไปหรือพยายามไล่เราออกไปจากชีวิตของเขานะครับทั้งที่เราอยู่ข้างเขามาตลอดทั้งที่เราเหมือนกับเป็นคนที่คอยช่วยเหลือคอยเป็นที่ปรึกษายามเมื่อเขามีปัญหาหรือยามเขา มีอะไรที่มันแบบประสบสิ่งที่มันไม่ดีเข้ามาเนี่ยเราคอยช่วยเหลือเขาตลอดเพราะฉะนั้นไพ่3ถ้วยใบนี้ก็เป็นเสมือนกับในวันที่เขามีคนอื่นในวันที่เขารู้จักคนใหม่ๆตอนในวันที่เขามีอีกคนอื่นเข้ามาเนี่ยเขาเหมือนกับคนที่ลืมเราไปเลยผลักเราออกไปแล้วเหมือนกับว่าเลือกที่จะมีความสุขกันแบบเดิมๆนะครับผมแบบ3คนเนี่ยได้ยังไงเพราะฉะนั้นไพ่ Three of Cups ใบนี้ก็เป็นเสมือนกับ เราเนี่ยอยู่ข้างเขามาตั้งนานแล้วพอมีคนใหม่เข้ามาพอมีบุคคลที่3เข้ามาเนี่ยเขากลับเอามือการเราออกไปพยายามเหมือนกับไม่ให้เราไปอยู่กับความรู้สึกของเขาหรือไปยุ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขานะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าเด็กถือเหรียญเข้ามานะครับผมคิดว่าเด็กถือเหรียญใบนี้หรือ Page of Pentacles ใบนี้บอกชาวราศีเมถุนหลายท่านว่าคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการพบเจอกันอยู่หรือมีการช่วยเหลือดูแลซึ่งไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้บอกว่าเราเป็นคนที่เหมือนกับถือเหรียญให้กับเขาอะเห็นไหมครับผมว่าเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงเขาถือเหรียญไว้ในมือแล้วก็พร้อมที่จะมอบให้กับใครสักคนหนึ่งอะนะครับก็เหมือนกับชาวราศีเมถุนตอนนี้แหละที่เหมือนกับคุณยังคอยเขาเรียกว่าอะไรอะยังคงทำเหมือนเดิมอยู่อะยังคงคอยช่วยเหลือเขาคอยห่วงใยเขาหรือว่ามีความรู้สึกที่ยังคุยกันหรือยังเหมือนกับพบปะเจอหน้ากันหรือว่าทักทายกันอยู่เลยนะครับซึ่งเด็กถือเหรียญใบนี้ว่ามันคือสิ่งดีๆที่เรายังจะมอบให้เขาอยู่เลยครับ นะครับไพ่เด็กถือเหรียญใบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับความรู้สึกของชาวราศีเมถุนหลายท่านที่เป็นอยู่ตอนนี้เลยทั้งๆที่เขาเหมือนกับมีคนอื่นเข้ามาเขาพยายามผลักเราออกไปเขาเหมือนกับคนที่ไม่ต้องการเราแต่เราก็ยังเหมือนกับทำดีกับเขาอะนะครับผมเอาใจไปให้เขาเอาหัวใจความรู้สึกดีๆเอาความช่วยเหลือเอาการดูแลนะผมมอบให้กับเขาทั้งที่ไพ่ขึ้นมาว่า Emperor เข้ามานะครับ Emperor ใบนี้ก็จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วเหมือนกับว่าเขาเหมือนกับอยากทำอะไรก็ทำนะครับผมรอบๆตัวเขาเขาคิดว่าอยากจะทำอะไรบนโลกใบนี้ก็ได้เหมือนเขาอยากเอียบอยู่บนโลกใบนี้ก็แน่นอนครับคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดว่า เขาทำอะไรคุณก็ได้นะครับผมคิดว่าคุณอดทนเขาคิดว่าคุณยอมเขาคิดว่าเขาสามารถทำอะไรกับคุณก็ได้จนคุณเหมือนต้องยอมเขาตลอดไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับเห็นไหมครับว่าผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดถึงแต่ตัวเองเป็นหลักทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามความต้องการของตัวเองโดยบางทีเนี่ยไพ่สามถ้วยเขาบอกว่าบางทีเขาก็เหมือนกับผลักเราออกไปบางทีเขาก็ไปเหมือนกับมีความสุขคนอื่นมากกว่าเราบางทีเขาไปสนใจคนอื่นหรือว่าสนใจสิ่งอื่นมากกว่าเราไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับ The Emperor กับเด็กถือเหรียญเข้ามานะครับเขาเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองเราเองก็ยังจะไปดูแลเขาอีกยังจะไปรักเขายังไปทำดีกับเขาอีกเราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ไพ่ Emperor ใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับการที่เขาคิดแล้วครับผมว่าคุณทำแบบนี้มาตลอดอ่ะคุณดีกับเขามาตลอดคุณช่วยเหลือเขามาตลอดคุณมอบสิ่งดีๆให้กับเขามาตลอดการดูแลเด็กถือเหรียญเจอคุณทีไรก็เหมือนกับคุณคอยห่วงใยคอยดูแลทำดีเอาใจใส่เขามาตลอดเขาก็เลยรู้แหละครับผมว่าคุณเป็นคนที่ เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้แบบนี้แหละนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาว่าไพ่7เหรียญสิ่งนี้นะครับผมทั้งหมดที่ชาวราศีเมถุนทำเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Pentacles เห็นไหมครับผมว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเขาเป็นคนปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วเขาเหมือนกับมองไปที่ผลไม้ที่เขาปลูกนะครับผมเขาเหมือนกับว่าเขาดีใจที่ได้ผ่านอะไรกันมามากมายไพ่ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของชาวราศีเมถุนที่ทำลงไปทั้งหมดนั่นแหละทำไปเพราะว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะตอนที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเราผ่านจุดเริ่มหนึ่งกันมาทั้งหมดอะนะผมตอนที่แย่ที่สุดเราผ่านความลำบากผ่านอะไรมาด้วยกัน หรือไพ่เจ็ดเหรียญไม่รู้ว่ามันมีความผูกพันหรือว่าการคบหากันที่มันผ่านอะไรกันมานานนะครับ ไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับความรู้สึกที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยทนก็เพราะว่ามันเหมือนกับเรามีสิ่งดีๆหลายๆอย่างร่วมกันที่ผ่านๆมานะครับเราก็เลยคิดว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือกลับมาดีแบบที่เราเคยเห็นในอดีตได้อีกครั้งหนึ่งนะผมเสียดายความรู้สึกเสียดายวันเวลาเสียดายหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราเคยทำดีต่อกันนะครับผมเราไม่ได้โฟกัสว่าตอนนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้ว่าเขาทำไม่ดีกับเราแต่เราโฟกัสกับสิ่งที่มันผ่านมาทั้งหมดที่เราเคยมีความสุขกันนะไม่ว่ามันจะแย่แค่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดมองไปย้อนกลับไปดูเนี่ยเราหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยเราเคยคบกันเราเคยมีความสุขเราเคยมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราร่วมสร้างกันมามันกับไพ่เจ็ดเหรียญการเพาะปลูกนี่แหละนะครับเราปลูกต้นไม้ด้วยกันมานั่นแหละ นะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Cups ใบนี้ผมก็เลยคิดว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะมีการเข้ามายุ่งกับคุณอยู่หรืออาจจะมาพูดคุยกับมาทำอะไรกับคุณแต่ยังเหมือนกับยังมาเรื่อยๆยังไม่ได้มาแบบทั้งตัวและหัวใจเพราะฉะนั้นไพ่อัศวินถือถ้วยใบนี้บอกว่าคนคนนี้นะผมเหมือนกับว่าเขาพยายามเหมือนกับเดินมาหาคุณน่ะทุกครั้งที่คุณจะไปทุกครั้งที่เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขาถือถ้วยแล้วก็ย้ำขี่ม้าจะออกไปแต่เขาก็หันกลับมามองว่าเฮ้ยมีคนคนนึงเนี่ยกลับมานะกลับมาเรียกเขาให้เขากลับมาอีกเพราะฉะนั้นไพ่อัศวินถือถ้วยใบนี้บอกว่าบางทีเนี่ยเราก็คิดนะว่าเราอยากจะไปจากตรงนี้อยากจะเดินออกไปด้วยซ้ำเจ็บทั้งหัวใจเนี่ยเสียใจแบบเนี้ย ทุ่มเทไปแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาเราก็อยากจะไปเหมือนกันแต่อัศวินถือถ้วยใบนี้บอกว่าทุกครั้งที่เราจะไปทุกครั้งที่เราตัดใจได้แล้วเนี่ยเขาจะกลับมาหาเราทุกทีเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่แปดดาบ นะครับผมไพ่แปดดาบหรือว่า Eight of Swords ใบนี้ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนึงใส่ชุดสีขาวเห็นไหมครับและดาบเนี่ยมันลายล้อมเขาเลยทุกครั้งที่เขาเจ็บปวดทุกครั้งที่เขาเสียใจเนี่ยเขาแทบจะเหมือนกับทรมานมากๆจนเขาไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วแต่ไพ่ขึ้นมาว่าเห็นไหมครับพอเขาจะไปจริงๆก็เหมือนกับเนี่ยมันเหมือนกับการผูกมัดเอาไว้ เขาทำใจไม่ได้เพราะเขาเอาหัวใจไปให้กับผู้ชายคนนี้หัวใจไปให้กับคนที่เขารักเขาเลยเหมือนกับเวลาเขาจะไปทีไรเนี่ยเขากลับมาเหมือนกับผูกพันกลับมายอมทนยอมเจ็บยอมเสียใจทุกครั้งเนี่ยก็เพราะคิดว่า ไพ่7ถ้วยคิดว่ามันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างร่วมกันเหมือนกับ7 Seven of Cups ไปเนี่ยจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขามองเห็นหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มากมายเลยอยู่บนหน้าเขาไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการสร้างครอบครัว วางแผนอนาคต เงินทองหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราสร้างกันมาเพราะฉะนั้นไพ่7ถ้วยใบนี้กับไพ่8ดาบใบนี้เราก็อยากจะถามคนรักของเราเหมือนกันสำหรับชาวราศีเมถุนหลายท่านว่าวันและคืนทั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำกันมาเนี่ยมันก็ไพ่7เหรียญนี่แหละ มันไม่เคยมีค่ากับเธอเลยเหรอวันและคืนที่เราทำกันมาเนี่ยอะไรที่เราผ่านพ้นกันมาเนี่ยหลายสิ่งที่หลายอย่างที่เราผ่านกันมาเนี่ยกว่าจะถึงจุดนี้เนี่ยเธอคิดถึงมันหรือเปล่ากว่าจะรักกันกว่าจะคบกันเนี่ยใช้เวลามานานแค่ไหนได้เลิกกันไปเนี่ยทำไมเหมือนกับไพ่8ดาบทำไมถึงทำร้ายกันทำไมเหมือนกับไม่ยอมกลับมาอยู่เหมือนเดิมทำไมถึงไม่ยอมใส่ใจกันไพ่8ดาบใบนี้ก็เหมือนกับการที่เราพยายามจะไปนะแต่ทุกครั้งเนี่ยเราก็เหมือนกับคนที่กลับมาเจ็บปวดกลับมาเสียใจทุกทีเลยกับการที่เหมือนกับไปแต่ไปไม่พ้นเนี่ยเพราะเขาไม่ยุ่งกับเราตลอดเพราะอาจจะเหมือนกับมีการมาทักทายกลับมาคุยกับคุณหรือว่า ทุกครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาจะกลับมาเสมอกลับมาทำเหมือนกับพูดคุยกับเราเรื่อยๆเอาความรู้สึกดีๆมาให้กับเราเหมือนกับยื้อเราไว้ด้วยคำว่ารักด้วยคำว่าห่วงใยด้วยคำว่าผูกพันด้วยคำว่าคิดถึงเนี่ยแหละแต่ก็ไม่ยอมเลือกเราสักทีหนึ่งเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ย8ดาบไม่รู้ว่าเหมือนกับคนที่จะถูกรักก็ไม่รักอ่ะจะถูกทิ้งก็ไม่ใช่ทิ้งอย่างเงี้ยนะครับผมทำเหมือนกับเราเนี่ยเป็นแฟนก็จริงแต่มันเหมือนกับแค่มีคำว่าแฟนแค่นั้นนะครับผมแต่เขาเหมือนกับคนที่ มีเราไว้แค่นั้นนะให้รู้ว่ามีนะครับแต่ไม่เคยดูแลไม่เคยใส่ใจเลยนะครับไพ่ใบต่อมาก็เลยเหมือนกับไพ่ The Fool เข้ามา ผมคิดว่าตอนนี้เห็นไหมครับว่าคนคนหนึ่งที่ผมบอกไปว่าวันละคืนนี้สร้างกันมาเนี่ยแล้วก็กว่าจะคบกันเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมดูบ้างเพราะไพ่ใบนี้เหมือนกับ The Fool เข้ามาเห็นภาพของคนนึงนะครับเขาทิ้งรูปถ่ายที่เราเคยมีถ่ายรูปกันมาความทรงจำต่างๆที่ทำกันมาเนี่ยเขาทิ้งมันไปได้อย่างง่ายดายเลยโดยที่ไม่แคร์เลย เพราะฉะนั้นไพ่ The Fool ใบนี้ว่าก็ใช่สิเธอมีหนทางไปต่อข้างหน้าเห็นไหมครับผมเขามีการที่เหมือนกับเดินทางผจญภัยไปนู่นไปนี่อยู่บนเทือกเขามากมายเลยนะครับผมในสิ่งที่เขาอยากจะทำด้วยความสบายใจของเขาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า เขาทิ้งคุณไปเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากจะทำเหมือนกับอยากทำอะไรที่เขามีความสุขอยากทำอะไรที่เหมือนกับอิสระนะครับเขาก็เลยเหมือนกับคนที่ไม่สนใจไม่แคร์ความรู้สึกของเรานะครับ ผมเลยคิดว่าคนรักของชาวราศีเมถุนหลายๆท่านเนี่ยคงยังเป็นแบบนี้อยู่ในเรื่องของการที่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักอิสระค่อนข้างจะเหมือนกับเอาแต่ใจนะครับผมโดยที่บางทีเนี่ยไม่ได้นึกถึงความรู้สึกของเราทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ ไพ่ใบต่อมาผมขึ้นมาว่า King of Wands หรือไพ่ขึ้นมา Emperor 2ใบนี้ขอดูคู่กันนะกันเพราะไพ่2ใบนี้ค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับ King of Wands ใบนี้เห็นไหมครับผมว่าคนเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นเหมือนกับคนที่คิดถึงแต่เรื่องของตัวเองนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับ King of Wands ใบนี้ก็เห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็เหมือนกับมีสิงโตนะครับผมล้อมรอบเขาเขาเหมือนกับคนที่มีอำนาจอะทรงพลังนะครับผมแล้วเหมือนกับว่าพร้อมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะได้อยากจะต้องการใครมาหาเขาก็ต้องเหมือนกับกลัวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรยอมเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไพ่ King of Wands กับ Emperor ก็ไม่ต่างอะไรกันเขาคิดว่าคุณเหมือนกับยอมเขาอะเขาคิดว่าเขาสามารถทำอะไรกับคุณก็ได้เขาคิดว่าเขาอยากทำในสิ่งที่เขาต้องการตามความคิดตามความรู้สึกของเขาแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ย The Fool กับ King of Wands นะครับผมเหมือนกับความรู้สึกว่าเขาคิดกับเราเนี่ยเขาคิดว่าเหมือนกับเราเนี่ยอาจจะยังไม่ดีพอเขาคิดว่าเราเนี่ยอาจจะไปสร้างปัญหากับเขาทำอะไรไปเขาก็เหมือนกับเขาไม่พอใจเขาโกรธเขาโมโหตลอดใช้อารมณ์ตลอดใช้ความคิดความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักโดยที่ไม่สนใจเลยว่าบางทีเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า7เหรียญ บางทีเราควรจะเหมือนกับลองดูสิ่งที่มันดีๆที่เราเคยทำร่วมกันลองเหมือนกับว่าลองคิดถึงวันเวลาที่ผ่านพ้นมาก่อนที่จะทำร้ายกันหรือว่านึกถึงจิตใจกันบ้างดีกว่าไหมนั่นเองนะครับพอไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่1เหรียญ ผมก็เลยคิดว่าไพ่ใบนี้บอกว่าเห็นไหมผมว่าคุณเนี่ยเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับใส่ชุดสีดำกำลังจะเดินออกไปแล้วแต่เห็นไหมครับว่ามันมีเหรียญนึงอยู่ที่ตรงนี้เขาก็เลยเหมือนกับยังออกไปไม่ได้ผมเลยคิดว่าตอนนี้ชาวราศีเมถุนหลายๆท่านที่คุณยังออกไปไม่ได้ที่คุณยังติดอยู่ตรงนี้ที่ใครใครก็ตามเนี่ยจะบอกคุณว่าเอ้ยทำไมคุณยังทนนะ คุณก็เจ็บคุณเสียใจคุณร้องไห้ทำไมคุณยังทนอยู่ตรงนี้ไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกว่าคุณลงหัวใจไปแล้วนะผมคุณทิ้งหัวใจลงไปแล้วคุณให้หัวใจไปแล้วคุณรักเขาไปแล้วอะนะครับผมหรืออาจจะมีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เป็นไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาเป็นความรู้สึกที่เราให้เขาไปแล้วความสุขสิ่งของหรือมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราทำร่วมกันการแต่งงานการวางแผนอนาคตการลงทุนหลายๆอย่างหนึ่งเหรียญใบนี้บอกว่ามันเหมือนกับมันผูกเราไว้อยู่ไม่ให้เราไปจากตรงนี้นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกว่าเราก็เจ็บนะเราก็เสียใจนะเราก็อยากจะรู้เราก็ไม่อยากจะทนหรอกแต่สิ่งที่เราทำแบบไปไม่ได้สักทีหนึ่งเนี่ยก็เพราะไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญเพราะว่าเราลงหัวใจไปแล้วเพราะเราลงใจไปไว้ที่กับเขาแล้วให้หัวใจเขาไปแล้ว นะผมโดยการลงทุนของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไพ่7เหรียญกลับคืนมาการลงทุนการเพาะปลูกอาจจะไม่ได้กำไรกลับคืนมาก็เหมือนกับการที่รักใครให้ความรู้สึกดีกับใครไปอาจจะไม่ได้สิ่งดีๆกลับคืนมาหรือความรักกลับคืนมาเสมอไปนั่นเองนะครับมาดูไพ่ของคนรักชาวราศีเมถุนดีกว่าว่าเขารู้สึกไงกับคุณกันบ้างนะครับผมไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ Two of Cups เข้ามาเห็นไหมครับผมว่าเขาเองเนี่ยก็เหมือนกับคนที่ ยังเหมือนกับกลับมาหรือว่าอยากจะรักษาความสัมพันธ์โดยการมาเจอมาคุยหรือมีการมาทักทายคุณอยู่นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า The Moon ผมเลยคิดว่าการที่เขากลับมาหรือกลับมาทักทายของเราเนี่ยแต่ปัญหามันก็ยังอยู่อะปัญหา The Moon ในที่นี้เขาอาจจะมีการหลบซ่อนการปิดบังการทำอะไรที่มันแอบทำหรือว่าการที่เหมือนกับยังมีปัญหาอยู่เลยเรื่องของความรู้สึกเรื่องของการที่เขาทำอะไรกับเรานั่นเองหรือปัญหาเรื่องความเจ็บปวดความเสียใจที่ยังคงอยู่นั่นเองยังกลับมาแต่ก็ยังกลับมาไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับไพ่ใบต่อมาก็ครับผมเป็นไพ่ของไพ่ Four of Swords หรือไพ่สี่ดาบเขาก็ไม่คิดจะแก้ด้วยนะครับผมเขาเลือกที่จะเหมือนกับนิ่งเฉยกับปัญหาเพราะว่าจะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเห็นไหมครับเวลามีปัญหาทีไรเนี่ยเขาเลือกที่จะเหมือนกับเงียบทุกทีเลยเขาเลือกจะหายหรือว่านิ่งเฉยไปทุกทีเลยเพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบใบนี้กับไพ่ The Moon บอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเรื่องความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถแก้กันได้อะทำไมเขาถึงไม่เลือกที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจหรือแก้ไข ทำไมเขาถึงเลือกที่จะนิ่งเฉยหรือว่าปล่อยวางหรือไม่สนใจกันล่ะทำไมเราไม่เคยรักกันอย่างนั้นหรอเราไม่เคยมีสิ่งดีๆหลายๆอย่างร่วมกันเหมือนกับไพ่7เหรียญอย่างนั้นหรอเราเองก็อยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเราเจ็บทำไมเราถึงต้องทนนะสิ่งที่เราทุ่มเทลงไปลงหัวใจไปเนี่ยไม่เคยมีค่าเลยหรอนะครับเพราะใช่ไพ่ใบนี้มันเกิดกับการที่ทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเขามักจะนิ่งเฉยนะครับผมหรือว่าห่างกับเราไปหรือว่าไม่สนใจความรู้สึกไม่สนใจปัญหาที่จะต้องแก้ไขทุกครั้งเลยนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไพ่ขึ้นมาว่าอัศวินถือดาบ แน่นอนครับเขาจะกลับมาแก้ไขกลับมาทำดีก็ต่อเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันไปจากเขาแล้วเขามีปัญหาแล้ว คนนั้นที่เขาไปเลือกคนนั้นที่เขาใส่ใจหรือใครก็ตามที่เขาสนใจมากกว่าอย่างเหมือนกับไพ่3ถ้วยใบนี้ คนที่เขาเลือกคนที่เขาต้องการแล้วเขาผลักเราออกมาเนี่ยทิ้งเขาไปเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะมีอัศวินถือดาบรีบวิ่งมาหาเราเลยรีบนึกถึงเราทันทีเลยนะครับผมหิวข้าวเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาชีวิตหรือว่ามีอะไรที่มันไม่สบายใจหรือมีอะไรที่มันค่อนข้างจะซีเรียสเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับที่เราเป็นที่ปรึกษาสำหรับเขานะครับอัศวินถือดาบใบนี้ก็เลยบอกว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยเขารีบวิ่งมาหาเราทันทีเลยทุกครั้งที่เขาเดือดร้อนทุกครั้งที่เขามีความสุขทุกครั้งที่เขาเสียใจหรือเจ็บปวดหรือร้องไห้เนี่ยเขานึกถึงเราทุกทีเลยนะครับอัศวินถือดาบใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่มาเนี่ยก็คิดว่ารอก่อนนะการรอให้เขาไปเหมือนกับมีปัญหารอให้คนนั้นเนี่ยทิ้งเขาก่อนนะการรอให้คนนั้นเขาเหมือนกับทำไม่ดีกับเขาก่อนผลักเขาเหมือนกับที่เขาผลักเราก่อนเขาจะรู้ว่า ใครความรู้สึกของเราเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใครรักเขามากที่สุดใครอยู่เคียงข้างเขามาตลอดเหมือนกับไพ่3ถ้วยใบนี้นะครับผมเรามาอยู่ก่อนนะเรามาก่อนนะแต่เหมือนกับมาก่อนไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ออราเคิลนะผมแนะนำชาวราศีเมถุนว่า belong to your own dream นะครับผมตอนนี้เหมือนกับตอนนี้ถ้าเกิดความทรงจำของคุณยังไม่กลับมานะผมสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ความฝันที่คุณอยากจะทำร่วมกับเขามันเหมือนกับการที่แบบห่างไกลเหลือเกินเราได้แค่หลับตาแล้วก็คิดถึงสิ่งนั้นเนี่ยตอนนี้เขายังไม่กลับมาเลยเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่า อาจจะรอนานหน่อยนะอาจจะต้องคิดนานหน่อยนะกว่าเขาจะกลับมาแต่ก็อยากจะให้คุณ create your own life อยากให้คุณเนี่ย เริ่มสร้างชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่นะครับผมอย่าไปคิดว่าต้องรออย่าคิดว่าต้องเหมือนกับ คาดหวังว่าเขาจะกลับมาอยากจะให้คุณรอคอยด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับเราสร้างชีวิตของเราขึ้นมาเองอะเป็นตัวของตัวเองทำชีวิตตัวเองให้มันดีที่สุดใครไม่รักเราใครไม่แคร์เราใครไม่กลับมาไม่ต้องไปสนใจนะครับผมปล่อยให้สักวันหนึ่งเนี่ยเขากลับมาในวันที่เขาเดือดร้อนหรือในวันที่เขาไม่มีใครก็พอแล้วนะครับอย่าไปนึกถึงคนที่เขาผลักเราเหมือนกับไพ่สามถ้วยเลยพอมีคนอื่นพอมีใครเข้ามาเนี่ยผลักเราทุกทีเลยไม่สนใจเราทุกทีเลย สักวันหนึ่งเขาก็จะรู้ว่า create your own life เขาก็จะรู้ว่าคุณเนี่ยนะครับผมเราเริ่มอยู่ได้ตัวของเราเองแล้วเหมือนกับที่ผมบอกไปว่าทุกครั้งที่เราจะไปเนี่ยทุกครั้งที่เราอยู่ได้แล้วเนี่ยเขามักจะกลับมาทุกทีเลย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าอยากจะให้คุณเนี่ยนะครับผมอย่าใช้สมองในการจดจำความรู้สึกอย่าไปคิดว่าเราต้องไปวางแผนอนาคตร่วมกับเขาคนนี้คนเดียวนะครับผมแต่อยากให้คุณเหมือนกับทำเพื่อตัวเองไม่ต้องมีเขาเราก็ทำเพื่อตัวเองได้ไม่ต้องมีเขาเราก็รวยได้เราก็สวยได้เราก็มีความสุขได้อยากให้เป็นแบบนี้มากกว่านะครับก็ขอบคุณชาวราศีเมถุนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ